คือมันออกสุด
มันออกสุดโคนสุดปลายเนี่ย
ค่ะ
มันสุด
อือฮึ
ถ้ามันน่ามันจะออกมาอย่างนี้ไม่สุดเนี่ยอย่างนี้ไม่สุด
จ้ะ อย่างนี้ไม่สุดเนาะ
อย่างนี้ไม่สุดอย่างนี้มันสุดเขาเต็มรวงเนี่ย
จ้ะ อืมค่ะ
อย่างนี้เขาเต็ม
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้เขาเต็มเนี่ย
ค่ะ
นะเต็ม
อืมโหได้สวยขนาดนี้
ไม่สวย
ค่ะคือน้ำไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลยคือนอกจากปุ๋ยกับควิกใช่ไหมคะ
นะ พ้นจากปุ๋ยอย่างเดียว
อ๋อแล้วน้าใช้ควิกอีกตัวเนี้ยเนาะ
ใช้ที่ตัวเนี้ย
อื
เนี่ยเอาดูกันง่ายๆเนี่ย
ม ค่ะ
อีเนี้ยข้าวนั่นเนี่ย
ค่ะ
อีนี้ข้าวดีดเนี่ยตัวเนี้ยข้าวดีด
ค่ะอือฮึ อ๋อค่ะ
เนี่ยไม่เห็นร่วงหล่นเลยเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ยข้าวดีด
อืม
เม็ดเขาจะสั้นกับเขาหน่อย
ค่ะโอ้สวยมากเลยอ่ะ นะเห็นตั้งแต่ทำมานะแบบมีคราวเนี้ยที่ว่าสวยสุดๆเลยนะ
แล้วนี่เนี่ยไอ้เที่ยวนี้เนี่ยบอกว่าไม่น่าเชื่อ
ของแปลงเนี้ยเนาะ
บอกว่าจึงจะถอดใจแล้ว
อื ม
เพราะมันไม่ได้กินแล้วมันแห้งหมด
จ้ะ ไม่น่าเชื่อแค่ขวดเดียวเนี่ยนะ
วันเดียว
สุดยอด
คืนตรงนั้น
ข้าวเนี่ยนะ
ตอน
อู้ทำไมมันสวยขนาดนี้อ่ะ
น้ำผ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
จ้ะ ไอ้แปลงนี้แหละคะที่ว่ากระทบน้ำอ่ะ
นี่ไอ้แพงนี้เนี่ย
ที่น้ำไม่มีอะนะ
มีใจจริงผมจะเอาแค่อันโน้นอันเดียวเนี่ย
ไหนครับ
อันโน้นน้ำตรงนู้นมาได้แค่อันเลยร้อยนี้ก็ปล่อยแล้ว
อ๋อ จ้าโอ
ก็ถอดน้ำรถไปจะออก
้ โอ้
วิทเที่ยว1,800 1,800ก็มันนะเอา
โอ้คือทั้งสามแปลงนี่เลยเนาะ
เนี่ย
โอ้สวยมากอย่าบอกว่าแปลงนู้นด้วยนะคะ
ตก โอ้นะตกมาโน่นเลย
โอ
นี่เห็นนี้ทั้งหมดเลย
้ โอ้ย สุดยอด
สวยบอกว่าใครไม่เชื่อมาดูบอกแค่นั้นแหละบอกไม่ค่อยเชื่อกัน ทำมาดูเอาเอง้
โอ สวัสดีค่ะนาเชียน
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้วันที่9เดือน9เนาะ
ครับผม
จ้าวันนี้เราก็มาดูนาเชียนเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ
ครับผม
ข้าวที่ใช้ควิกขวดนี้ใช่ไหมคะ
ไอวิทย์คนนี้ครับคนนี้ครับ
อ๋อ สุดยอดเลยเนาะ
นี่
สุดยอดเลยจ้านาเชียนประทับใจไหมประทับใจเห็นข้าวแล้วประทับใจไหมคะ
ประทับใจครับดีที่สุด
จ้า
ตั้งแต่ทำมาไม่เคยเจออย่างนี้
ที่นี่เท่าไหร่คะ10 ไร่
10 ไร่ครับ
ค่ะคิดในใจก่อนจะเกี่ยวเนี่ยประมาณ
10 เกียนขึ้น ในใจเอาแค่เสมอไล่ไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน เสมอไว้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะได้เท่าไหร่
10 เกียนขึ้นกันแล้วกันนะ
โอ้
ใช้วิธีนี้ครับใช้ดีมากข้าวมันก็จะทิ้งอยู่แล้วข้าวมันเหี่ยวไม่จะทำยังไงน้ำท่าไม่มีแรง พอได้ใช้ตัวนี้ฉีดครั้งแรกข้าวก็เริ่มต้นแข็งเขียวขึ้น ก็ยังอุ่นใจได้หน่อย พออยู่ต่อมาอีกหน่อยก็ฉีดไปอีกทีเขาก็โตขึ้นมาได้สวยงามมาก แต่ใครไม่เชื่อก็ทดลองแล้วบอกไปก็เหมือนว่าโฆษณาของบริษัทยาเขา ทดลองดูได้เองเลยใครไม่เชื่อทดลองได้ว่ามันถูก ไม่แพงถ้าของแพงก็ยังไม่แนะนำให้ทดลองได้
แล้วอย่างนี้ควิกสุดยอดไหมคะ
วิทย์สุดยอดเลยครับ
โอเคขอยกนิ้วโป้งให้สุดยอดให้ควิกหน่อยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับ
โอ้วิธีการไหลของข้าวเนาะดูรถเกี่ยวไปอ่ะสุดยอด ออกพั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 กเลยอ่ะ โอ้สุดยอด